ธัมมังนามาสามิ สุปฏิสังฆังนามามิ สาธุพระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันเทวลังอายาจทา สันติทาสัตตปราชคาชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง นิมนต์พระคุณเจ้าสวดมาติกาทุกรูปเจ้าค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมา อัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจารังธรรมาอวิตากวิจารมัสสะธรรมาอวิตากวิจาราธรรมาปิติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเนนะปหาตาปาธรรมาภาวนายป หาตาภาธัมมาเนวทัสสเนนะนภาวนา สัพพะธัมมาทัสสเนนะปหาตาภเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาภเหตุกาธัมมาเนวทามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวะจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามหาคตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตารัมมนาธัมมามหาคตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมาทินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิสาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอริยตาธัมมามัคคารัมมนาธัมมามัคคเหตุกาธัมมามัคคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมา อนาคตาธัมมาปัจจุบันนาธัมมาอเตตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุบันนารัมมนาธัมมาอาชาตาธัมมามเหตาธัมมาอาชาตมเหตาธัมมาอาชาตารัมมนาธัมมามเห คณะสาปฏิกาธัมมาอนิทัสสนาปฏิกาธัมมา
เหตุปัจจโย
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
การทอดผ้าบังสุกุลหมู่รวมญาตินะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ระหว่างที่พระคุณเจ้าสวดมาติกา นะครับเจ้าภาพก็ช่วยกันนะครับนำผ้าบังสุกุลนั้นไปมอบให้กับคณะท่านผู้มีเกียรติก็อาจจะไม่ทั่วถึงทุกท่านนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับในการทอดผ้าบังสุกุลนี้เราจะกล่าวคำถวายอยู่กับที่ก่อนนะครับ เมื่อกล่าวคำถวายเสร็จนั่งของท่านได้เลยนะครับ ต่อไปพร้อมแล้วก็ ขอเชิญทุกท่านนะครับพนมมือถือผ้ากล่าวคำว่าตามกับผมนะครับท่านที่ไม่มีผ้าก็กล่าวคำว่าตามนะครับ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้าบังสุกุลผืนนี้แก่พระภิกษุสงฆ์เพื่อความสุขความเจริญกับข้าพระเจ้าทั้งหลายและข้าพระเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ส่งไปให้ถึงกับนายอรรถวุฒิ ด้วงพันธ์ผู้วายชนอายุ58 ปี 3 เดือน 7 วัน จงได้รับอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ด้วยเถิด ยกขึ้นจบสาธุ ครับหรือไม่ตรงก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ดูแล นะครับวางตามยาวเข้าหาพระคุณเจ้าเสร็จแล้วก็ปล่อยมือนะครับหรือว่ากลับที่ของท่านได้เลยครับ ครับเมื่อวางเสร็จแล้วนะครับก็กลับที่นั่งของท่านผู้มีเกียรติได้เลยครับ ไม่ต้องยืนรอนะครับกลับที่นั่งได้เลยครับ ด้านท้ายนะครับเมื่อวางเสร็จแล้วก็ขอให้ท่านกลับที่ได้เลย ไม่ต้องยืนรอนะครับกลับที่นั่งรับรองเดิมได้เลย นะครับ ครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ด้านท้ายบอกด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ได้ยินไหมได้ยินไหม นิโน อุปัชชิตวานิรุชฌันติ อูปสโมสุโข
ครับโอกาสนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เก็บภูษาโยงก่อนนะครับ เพราะว่าภูษาโยงนี้โยงมาจากศพนะครับก็ถ้าจะเป็นการข้ามก็ไม่สมควรนะครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เก็บให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอกาสนี้ก็จะเป็นการไถ่ถอนผ้าบังสุกุลนะครับเจ้าหน้าที่เก็บผ้าก่อนครับ แล้วก็ ครับต่อไปเดี๋ยวก็นำสองปัจจัยที่จะถวายพระคุณเจ้าพระลำดับสวดมาติให้รวมกันน้อมถวายปัจจัยพระคุณเจ้าพระลำดับสวดมาติกานะครับ แล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าถูกลูกนะครับถ้าว่าลูกหนึ่งลูกใด ยังขาดผ้าบังสุกุลก็ดีปัจจัยในส่วนต่างๆปัจจัยถวายพระคุณเจ้าปัจจัยไถ่ถอนผ้าบังสุกุลถ้ายังขาดตกบกพร่องอยู่ก็ทักท้วงได้นะครับ ครับโอกาสนี้ในการน้อมถวายปัจจัยก็เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป ก็จะเข้ารายการกุศลนะครับ
เดี๋ยวไปฉี่ก่อนนะ
ที่เจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้นะครับเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟก็ดีหรือว่ามอบให้กับโรงเรียนก็ดี โอกาสนี้ก็เข้ารายการกุศล
ครับโมทนาสาธุนะครับ ต่อไปขอเรียนเชิญตัวแทนโรงเรียนวัดวรจันทร์นะครับรับมอบ ทุนสนับสนุนกิจกรรมการศึกษาของโรงเรียนวัดวรจันทร์ขอเรียนเชิญคุณครูนะครับ ขอบพระคุณท่านนะครับได้นำนักเรียนมาบริการเสิร์ฟน้ำให้กับผู้แขกผู้เกียรติด้วยนะครับ ครับรายการที่ 4 นะครับสนับสนุนกิจการ ของมูลนิธิสมุทรการกู้ภัยสุพรรณบุรี ขอเรียนเชิญตัวแทนครับ
ยศ ยื่นทั้งถาด ยื่นทั้งถาด
พิเชษรับจากตำรวจการกู้ภัยครับหลวงพ่อว่าไปมาด้วยกัน ครับ ครับเดี๋ยวจะไปให้ทีหลังตอนนี้ทำหน้าที่ทำหน้าที่ด้านล่างนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขออนุญาตครับ
ครับแล้วก็นอกจากนี้ครับทางเจ้าภาพ ขอขอบพระคุณนะครับชมรม เพื่อนกองทุนหมู่บ้าน ตำบลวังยางนะครับกองทุนวันละ50 บาทนั่นเองนะครับขอบคุณกลุ่มชาวนากิจศพหมู่บ้านหนองจิก ศพละ20 บาทโดยคุณวีระพุ่มชัยยาขอบพระคุณครับขอบพระคุณกลุ่มชาวนากิจ หมู่ 5ตำบลวังยางศพละ20 บาทโดยคุณเทียมสกุลพรามซึ่งเป็นคุณอรรถวุฒิ ด้วงพันธ์ผู้วายชนนะครับ เป็นสมาชิกกลุ่มก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ประสานงานในการสงเคราะห์ สวัสดิการการเสียชีวิตในครั้งนี้ ครับตอนนี้ในการมอบ การกุศลเสร็จแล้วก็ขอเชิญทุกท่านครับกรวดน้ำรับพรจากพระเจ้าขอนิมนต์พระเจ้า อนุโมทนาคาถา ตามนิมนต์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิส